การ mobilise scapula นะคะว่าทำกันอย่างไรนะคะ
So with this scapula, you should be able to move smoothly. So you're supposed to be able to go up like that and then rotate, rotate, rotate this way. So you can move
คือต้องจับสะบักล็อกแล้วก็ค่อยๆหมุน นะคะ ไม่ต้องทำแรงมากนะคะให้มันได้จังหวะ
this way and rotate, rotate this way. So this way you should be able to move to sixty degree.
ปกติสะบักมันต้องหมุนได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครตึงมากๆเนี่ยมันจะล็อกแล้วทำให้เกิดการตึงคอบ่าไหล่ได้ค่ะ
Down, up,
คือเราสามารถโยกได้ทุกทิศทางเลยนะคะ
in, and out.
บนล่างซ้ายขวาได้หมด
Rotate, rotate.
ไม่แนะนำนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหัวไหล่นะคะ
That's it.
หรือเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนไหล่หลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนี้แหละ